สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋าตอนนี้เราอยู่ที่ ช่องตาอูเพื่อนจ๋า วันนี้เราจะมาเดินช่องตาอู เก๋ๆ ค่ะ เราไปดูกัน นี่จ้า มีช่องตาอูจ้า เราจะไปช่องตาอูกัน ไม่ใช่ซอ ไม่ใช่ซอ ช่องตาอูค่ะเพื่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ เข้ามาแล้วค่ะเพื่อนจ๋า ช่องตะอูจ้า ช่องตะอู ตอนนี้อยู่ที่ช่องตะอูจ้าเพื่อนๆปั๊บ ลงคนบ่ ปะ เราจะไปช่องตะอูกัน
เอาสองสอบน้ำตาล เดี๋ยวไปป้าไปรถไหนเด้อ
เออ
เดินทางก็น้ำเงินไปให้หัวหน้าหรอกครับ เป็นราคาหนึง
มาขึ้นที่ล่ะ รถสียางอยู่วะ
ต่อยนั่น เจ้า เมื่อวานเราสื่อสีแขนหมด
เออเราก็อยู่หั่นแหละ
ไปอ่ะ
ไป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 
ไปเบิ่งก่อนที่ข้าจะไปทำลาย
มาหาเลยเด้อ
ครับ
ไปทำลาย
จะติดเราสิได้ค่าทาน เขาสิได้ทานเมื่อ
ตอนนี้จะก่อนบอกเฮ้ย
อันนี้ช่องตาอูค่ะเพื่อน
92
ให้ก็ได้
9792 9792
จะเอาให้มาทางเมื่อจะมาหามาข่อย เอาเงินกระทาน เรียบร้อยค่ะ จะเป็นคนได้บ่
คนลาวแม่
ถึงแล้ว
ดีนะมองหันเนาะ
ถึงมานั่งไก่แล้วเดี๋ยวนะ
น่าจะเป็นอย่าง
9792
9792
คนนั่งไก่คนนั่งเบียดแล้วเลย
หมดสาวไปนั่งเบียดให้แบบบ่เบียดเนาะ จอนี้บ่ได้บ่มันจะไม่ลงไกลนะต่อยเพราะว่าสิรอบของสินะเฮาสิ
ตอนนี้ก็ได้สนะ
ตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ไม่ไงจังบ่
จอดลงไหนแม่
ว่าแอบตรง
สอ
เออที่มองโอ้ยที่มองมาเห็นนี่ไรที่ว่าสาดไม่มีเนาะ
โอเคถึงแล้ว
จะลืมมันขึ้นมาก็ได้เอาทานไปไหวเด้อ
ครับครับ
จ่ายเงินเพิ่นเลยบ่
อยู่ตลาดพุ่นน่ะเนาะแม่เนาะ
เออเอาไปไหว
หรือจ่ายเธอเดียวบ่
สิย่างก็มาแถวนี้ล่ะได้เห็นกระสือ
เบอร์20ไง โอเค โอเคถึงแล้วค่ะ อย่าลืมไปซื้อโคกเด้อ
โม่มึงว่าให้ โม่มึงว่า
เพื่อนถึงแล้ว
เที่ยงบ่นั่ง
ใช่ ถึงแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะไปเดินเดี๋ยวเราจะไปซื้อสากกระเบือโอ้ไม่ใช่ <laughs> เราจะไปซื้อครกกันจ้า อากาศร้อนมากเด้อเพื่อน ร้อนสุดๆค่ะไปเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปชมตลาดช่องตาอูกัน
เอาอีหยัง
เขาขายหมวกบ่เนาะท่าน
ป้าบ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  พัดลมน้อยก้อยใจ อุ้ยเกือบบูด130 บาท
ข้างก็บ่ซื้อพวกเนาะ
ใช่ล่ะ
เออจังบ่ถึงมาเอา
ถือหิวไปกับนักพอดี
ม่วงไม่ตองบ่ม่วงไม่ล้านน่ะบ่
ไพ่มองเนี่ยไพ่ มอง อ้าว จังแหละนึกว่าสิมาซื้อมองให้พ่อใหญ่ชา มองมองมองแม่ชินไหม
เอาว่านี่ตัวเอามาหลายหนึง
บ่ ขนม อันนี้อีหยังนี่
มันนึบค่ะ
มันหนึบ ขายยังไงอ่ะ
มันนึบขีดละ20 บาทจ้า
ขีดหนึ่งมีกี่อันตัวเอง
มัน แล้วแต่อันหนึ่งสองอัน แล้วอันนั้นอันใหญ่กันอันหนึ่งอันหน่อยกันสอง
อันนั้นจะบาทสมมติว่า
อันละ20 บาท
สบาทไทยเหรอ
จ้า
โอ้แพงแพงเหมือนกันเนาะ อันนี้20 บาทมันหนึบ อ๋อมันหนึบ เกาลัดปัดลูกใหญ่แท้ เกาลัดลูกใหญ่มากเลย อือหือ อันนี้ผึ้ง น้ำผึ้งธรรมชาติ อันนี้ปิ้งแล้ว
ปอกน้ำมันถุงละ5 บาท
มะม่วงค่ะมะม่วงอันนี้อะไรอ่ะ
โลละ 20 บาท
หอยเดื่อเท่าไหร่เนี่ย
หอยเรือ150โลนึง
อู้ย150เลยเหรอ
จ้ามา140เลย เงิน10 บาทมันอึดอะไรอย่างแต่แกก็ไม่ซื้อยัง140 150
อันนี้หอยเดื่อ150เพื่อนๆหอยเดื่อ
จะตัวใหญ่ๆจ้ะ
อันนี้ก็150
จ้ะ เหลืออยู่3 โล
โอเคเดี๋ยวไปเดินดูข้างในก่อนนะคะเดี๋ยวเดินออกมา อุ้ยอันนี้ยังเนี่ย
ต่อจ้ะ
ต่อกินได้ปะ
ได้จ้ะ หัวแสบได้
อันนี้ต่อใช่ไหม
แม่น
ตัวต่อ เขาสมัครก็จะได้กิน
ไปขัวจ้ะขัวแกงซะหน่อไม้ส้มกระแสบนะ
อ๋อ อ๋อ ตัวต่อ ฝั่งนี้ก็มีค่ะอุ้ย อันนี้ลูกอะไร หมักบกนี่เนาะ
กระบอกจ้าถุงละ20 บาท
ขอชิมอันนึงนะ
จ้า
มักบกเพื่อนๆนึกเป็นสมัยเป็นเด็กหน่อยไหม สมัยเป็นเด็กหน่อยหัวเนาะ ไลค์กับวิงเด้อ ถุงละ20 บาทเพื่อนน่ากินมาก20 บาทหอมๆอันนี้ก็ผึ้ง อ่อนบ่
อ่อนครับ ซิมเบิ่งได้
ถ้าบ่อ่อนเลย ชิมเลยเด้อขอชิมหน่อยนะตัวนี้นะ
ซิมเบิ่งได้ครับ ซิมได้
ชิมมาซื้อเลยบ่
ได้ครับ
เหมือนพ่อค้าขึ้นรอแท้ อ่อนตัว
แม่นอ่อนแบบพ่อค้าน่ะ
20 บาทขายบ่
ขายครับ
โอเค เราขอซื้อ20 บาท แต่ว่าอ่อนอยู่ดิ เอามันคืออ่อนเขาเอาอีหยังน่ะ
เขาก็ขอเขาอันนี้เฮานี่แหละ
เอาข้างหลังเลยปะข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างเด้อ
ครับ
20 บาท
สามถ้วย50ก็ได้
ไม่เอาอันเดียว20ซื้อเพื่อความเกรงใจ
ครับแถมให้ครับ
ขอบคุณครับโอ้หล่ออย่างเดียวไม่พอนะฮะใจดีซะด้วย
ครับ ใจดีครับ
ครับผมโอเค20 บาทครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ โอเค
ปูแล้วน่ะ80 บาทก็ได้
ซอยได้ในจักบาท10 บาท
ปูอะไรเนี่ย
กระปูหิน
กระปูหินโอเค นี่กับปูนากับปูหิน
ปูหินปูหน้าหมดแต่ใส่
อันนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้สี่แล้ว
400 เออถืออยู่นี่400 10 อัน100บ่
ก็ว่าแต่ว่าอัน
10 อัน200
ไงสอ
อ่าอัน200มันอันละ50 ตืมด้วยเด้อตืมสองอันนั่น
อันนี้คืออะไรคะ
นี่แล้วไงเขามาสื่อเขามาก็สื่อบ่เป็น
อ้าว มา
อ๋อเคลื่อนยังเกาะ
ทงก็มาอันนี้
เขาเอิ้นอีหยังเคย
30หลัก30
นั่งเขียนไว้ในนางเฮ็ดไว้หลากซ้ำ
ลาก 30กินแบบว่ามะลุก อันไหนที่ว่ากินแบบมะลุกมะลุกวะ นี่บ่
แม่
อันนี้บ่
เอาไปต้มเทื่อละในนาง นี่เพิ่นให้เฮ็ด
ต้มหลายบ่
บ่แล้วแฟนกันเบิด
สามก็ได้ห้าก็ได้ แล้วแต่สิต้มผักขี้ขี้ขี้
เพิ่นให้ต้มขี้ค่ะ
ต้มขี้
นี่อันนี้คือกันในฟานนี่
โอ้บ่สิอันนี้ให้
ถ้าเจ้า
มาสิเบิง
ก่อน
มันเปลืองจะก็เอาอัน
ราก30เพื่อนๆสำหรับคนที่มะลุกหย่อนยานเห็นบ่
สองพันสี่
ใช่ไหม
เอาสามหัว
โอเค
อ้าว
บ่กินหลาย
บ่เอาดอกตัวนี้ เอาแถมไม่ไง
ไม่หรอบ่
เป๊กแล้วค่ะ
ไม่หรอ
แบบแซ่บเลย
ก้อย
ขนมจีน
คือว่าเป็นโลโด
โลอะไรนะ
จะเลือกเอาโดดคอยจีโล150เลือกเอาตัวหน่วยใหญ่โดด จะสั่นสบาย
ไม่ แป๊บนึง
สบายได้นะ
ไม่สบายหรอกจะเอาแบบตามใจฉันอะ ก็จะขั้นตรวจสวดจะเอาหมดนี้คือเก่ามันล่ะหนู ใช่ไหม เพื่อนได้แล้วหอยเดื่อ หอยเดื่อเราซื้อหอยเดื่อ เสร็จแล้วเราจะพาเพื่อนไปเดินทางนู้นนะคะเพื่อนจ๋า เดินไปดูเราจะไปซื้อครก ไปตำบักหุ่ง อ้าวพี่สาวจะหายไปไหน ภาพ ด้านหลังนี่ก็ไม่มีอะไรเหมือนเพื่อนๆเราเดินไปด้านนู้นดีกว่าด้านหน้า ว้ายเขามีเพลง
ได้แล้วค่ะ
อะไรอันนั้น รุงเท่าไหร่คะพกไม้อ่ะ โนโนนั่นแหละเท่าไหร่ที่คุณจับนั่นแหละเท่าไหร่
นี่บ่180
ฮะ
180
180 บาท
แม่น ตัวนี้200
ไม่จะเอาราคาไม่ถึง100มีไหม
บ่มีครับ
อ๋อมีแต่ครกน้อย <laughs> อันเนี้ยราคาไม่ถึง100
60 บาทครับ
ฮะ
หกสาม60 บาท
โอเคเดี๋ยวขอดูหน่อยแล้วนี่ล่ะเล็กๆนี่ล่ะนี่ นี่
ตัวนี้40 บาท 50 บาท
ไม่นี่ตัวเนี้ย อ้ายนี่แหละที่ฉันต้องการโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เพื่อนๆฉันเจอเนื้อคู่ฉันแล้วแป๊บนึง เดี๋ยว นี่แหละเนื้อคู่ของฉันฉันเจอแล้วมันจะแตกไหมคุณ อันนี้50 บาทเหรอ
แม่น
อ่ะตัวเนี้ย
50
อันไหนทนกว่ากัน เอาดีๆ จากใจพ่อค้า
ราคาเดียวครับตัวนี้ก็ราคาเดียว
ไม่ ไม่รู้แล้วว่าอันไหนทนกว่ากัน
อ๋อตัวนี้มันออกจากน้าแน่
จะตำส้มตำเด้ ตำบักหุ่งไหม
ครับตัวนี้น้ากว่าตัวนี้
อันไหน เอานี้เหรอ อันนี้50 บาทเหรอ ตำบักหุ่งจ้วจ้วกินผู้เดียวไหม
ครับ
อันนี้เด้ อันนี้เป็นยังไงอ่ะ เอานี่ดีกว่าเนาะ
แม่นครับ
ฉันเจอเนื้อคู่ฉันแล้ว
สวยกว่า
ใช่ไหมโอเคเพื่อนจ๋าเราได้แล้วอุปกรณ์การแสดงวิ
มันสิงาม 40 บาท
ค่า40 บาทเอานี่ดีกว่า50โอเคลดได้ไหม
บ่ได้ขายถูก
โอเคค่ะเพื่อนจ๋า โอเคค่ะเพื่อนจ๋า วันนี้เราได้ละเราได้แค่นี้ คุณพี่ขอซ้อนถุงอีกใบได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ตกแตก ลิปหลุดเหรอ โอเคค่ะครบ50 บาทยื่นแมวกัน โอเค50 บาทนะคะขอบคุณค่ะ ครกตำบักหุ่ง โอเค ได้แล้วเรามาตั้งไกลเราได้แค่นี้เชียวเพื่อน ได้ครก50 บาท ครกได้ครกกับบักหอยเดื่อ บักหอยเดื่อไปฝากเพื่อนๆไปฝากเพื่อนสาว โอ๊ยผีตกบันได พี่สาวฉันอยู่ไหนเนี่ย จ้าจ้าซื้อแล้วจ้า ไปกลับเลยทีเนี้ย ใช่ไหม ได้ครก
สายไปโคมกับมีด้วยค่ะซอยหน้า
อือหือ
ถ้าเฮามาซื่อๆได้ เอาหมวกมาจ้า เฮาก็ยางทั้งผมมะ เฮาก็ลืมเอาหมวกมาซุกหัว
เพื่อน เราเจอแม่ใหญ่สอแล้ว แม่ใหญ่สอที่ของเยอะมากเลย โอเค ด้านหน้านั่นไง นี่ค่ะเพื่อนจ๋าช่องตาอูเด้อ ก็ไม่มีอะไรมากก็ของคล้ายๆบ้านเรา ไม่คล้ายแล้วของบ้านเรานั่นแหละ <laughs>
เห็น
ได้แล้ว
อืม
อู้เต็มมือเลย สละเบอร์20อยู่ไหนเนี่ยเอาวางก่อนเร็ว เบอร์20อยู่ไสบอกหอยเดือผู้ใดเนี่ย
เหลือเรานี่แหละ
เหรอ เขาก็ได้บอกหอยเดือได้ ป้าบ ตอนนี้เรากิน ไอติมกะทิสดนะเชียไอติมซิ่งเหรอโอเคอันนี้20 บาทเยอะมากเลยเพื่อนช่องตะอูนะคะแม่ค้าก็น่ารัก โอเค อันนี้ก็มีนะน้ำมะพร้าวน้ำหอมสุกขวดละ10 บาทแต่เราไม่กินเราจะกินไอศครีมไอติมไป กันเถอะ โอ้เย่ ไหนอ่ะ ได้แล้ว กลับแล้วค่ะเพื่อน ก็เลยฝ้าวซื้อโคกมาหันจากอายเพื่อน ได้ของแล้วจ้า ป้าบอุ๊ย น่ารักจังเลย สีชมพู
เก็บซื้อแป้งกินไหนก็ซื้อพวก บาแป้ง คือยังก็ ก็เป็นสาวบ้านก็ขายบ่มีบ่อยากโอ้
อย่างนั้นเปล่า
ไปตำบักหุ่งมันก็เก็ดมันก็ลงใจซะละตำบักหุ่ง เก็ดก็คือก็ไผเนาะ ขี้หินดับโอ้ตำบักหุ่งมันก็ขี้หินฝากหัวมือจุดซอยตัว
กินผู้เดียว
จอดนี่บ่
นี่เดี๋ยว
สวัสดีนะถือไปซอย
ผ่าน
นมนมเลยหนู
อ้าว
ให้ไม่ใหญ่แดดจะไม่ใหญ่นาสีบ่ขาว
คิวรถเขาอีนะ บอกบ้านเพิ่นสิบ่ย่างตากแดดเนาะ
เอาบอกเขาโลเราซื่อ
โอเค ถึงแล้วค่ะ
เราเอาโฮมอีหลีตัว